สำนักงานพลังงานจังหวัดตากขอเชิญร่วมกิจกรรม Energy Tak สองพันสิบห้า มีพลังงานมีความสุข ในงานตากสินมหาราชานุสรณ์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เชิญชมนิทรรศการด้านการอนุรักษ์พลังงาน และรูปแบบเทคโนโลยีต่างๆ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สาม มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ยี่สิบแปด ธันวาคม ร่วมพิธีเปิดบูธภายในงาน จับสลากลุ้นรับของรางวัลด้านการประหยัดพลังงานมากมาย พิเศษสุดๆกับกิจกรรม Music Challenge ประกวดวงดนตรี เยาวชนคนพลังงาน ชิงเงินรางวัลกว่า สองหมื่น บาท โดยคอมเมนเตเตอร์ ดรดอย มะเดี่ยว และครูอ้ำ แถมเพิ่มคอมเมนเตเตอร์แบบกระทบไหล่ บิว เดอะวอยซ์ สาม ที่จะมาช่วยให้คำแนะนำและโชว์แบบสุดยอด พร้อมเปิดตัวซิงเกิลใหม่ในวันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พิเศษสุดสำหรับคืนวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ร่วมเขาดาวในกิจกรรม Black Light Celebration มีเกมและของรางวัลเพียบ อย่าลืมพบกันที่บูธของสำนักงานพลังงานจังหวัดตาก ข้างมูลนิธิศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ในงานตากสินมหาราชานุสรณ์พลาดไม่ได้งานนี้จัดโดยสำนักงานพลังงานจังหวัดตาก
สวัสดี สวัสดีชื่นบานรักกันไปนานๆไม่มีเบื่อ